สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ซำลาขาลายครับพี่น้องแบบสุก แบบเพิ่มไหม ใส่กับเพียกับบีพกขมๆโลด มาสดใส่กับแจ่วเพียขมๆนำบ่าวท้าวใส่กับข้าวฮ้อนๆยามมื้อเช้ากินยามมื้อเช้าแต่ว่าเอาลงยามมื้อแลงนะครับพี่ทั้งพี่ ลอยมานำอยู่พี่น้องสามสิบกีบพันไว้เรียบร้อยนะครับสามสิบกีบพันตับ <laughs> เอาบรรยากาศลมหนาวครับมื้อนี้แต่เช้าแต่เช้านะครับใส่กับข้าวฮ้อนๆมาผักจักอิหยังแหน่หลายอย่างครับพี่น้อง โอ้อะตามที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะมามาใส่กับข้าวฮ้อนๆแซ่บๆนำบ่าวท้าวยามมื้อเช้า โอ้ โอ้ข้าวขาว หอมดีขนาด มื้อนี้ลองเบิ่งข้าวไอ้ ข้าวอันข้าวกระสอบนำที่ซื้อนำร้านค้าเพิ่น สิมีเห็นบ่ อืม สดอุ่นๆนี่คักหลาย อืม ตัวนี้ ใส่บ่วงโลดพี่น้อง เสื่องๆเพิ่นจักหน่อยเพราะว่า <laughs> บ่าวท้าวเอาขึ้น Facebook แฟนเพจนำพี่น้องย้านเพิ่นว่า อืม ห่วย ใบกอกอย่างน้อยหนึ่ง กอกน้ำเด้พี่น้อง แม่ง แม่งเต่าทอง ไปกัดไปกัดใบมันหมดเลย ซำลาขาลายมันสิมีเอ็นจักหน่อยพี่น้อง บัดยามจั่งซี้บ่ได้มะระมา มันสิได้อำลำใส่กัน ไว้สดร้อนๆ อุ่นเบิด <laughs> ลมเย็นพี่น้อง อื้อหือ ลมวือๆเลย อืมข้าวตองยังมีอยู่พี่น้อง อืม พันไว้ยังคือเก่าอยู่ แซ่บๆคือเก่า อ๋อ <coughs> วันกินในห่ม กินตากแดดตัวซั่น นี่ล่ะมันจั่งอุ่น ยามหนาวก็หนาว ยามหนาวก็หนาวคัก อืม ผักนี่อืม <coughs> บ่ได้เอามาแต่ <coughs> มะระ <laughs> บัดมื้อกินจั่งซี้ บ่ได้มะระพี่น้อง อืม ลมหลายเข้าแห้ง อืม ผักสลัดนี่บ่ปานใดกินกับ เนื้อ <coughs> อื้อหือ โหระพางามขนาดอยู่สวนเลยพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆกรุบๆ โอ้ย มันก่อนนะ เอาซิมึงบังเอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาสิ เอาขึ้น Facebook แฟนเพจ <laughs> อืม น้ำอูเพียน้ำต้มเพีย ขมอำลำขนาด ใส่บีพก มื้อนั้นก็ เอาแบบสุกมื้อนี้ก็แบบสุกอีก แต่ว่า เป็นขาลายครับมื้อ <coughs> มันสิเป็นเอ็นกึบๆจังหน่อย โอ้ย <laughs> อืม อืมยอดงามขนาดน้องเลย ใช่ละ อืม อืม หยดติ่งๆพี่น้องเอ้ย อืม ครับกึบๆเลย <laughs> อืม เอาลงวันนี้โลด อุ้ย อันนี้เบิดก่อนหมู่นะ เหลือสองอัน อืม สดกันพี่น้อง อืม ความแซ่บ อยู่หม้องนี้ล่ะพี่น้อง อืม น้ำเย็น ลมเย็นครับ โตลมเย็นโตลมหนาว บ่อำลำขึ้นมาละเนาะพี่น้อง <laughs> อืม อืม คาแขว <laughs> โอ้ย <coughs> พู้นน่ะ งอละง่องละแง่งอยู่พี่น้องเอ็น เอ็นแทรกเนื้อนี่มัน มันสิกึบๆแล้วมันก็แซ่บครับพี่น้อง ขมเดียว มื้อนี้เอาผักมาหลาย กินผักบ่หลายพี่น้อง เดี๋ยว จุเพียวๆ บ่าวท้าวสิจัดให้พี่น้องชมนะครับเด้อ มื้อนี้บ่สิจุแต่ว่า บรรยากาศมันคือจังหนาวๆเอาแบบซดน้ำก็น่าบ่าวท้าวว่า คักพี่น้อง แซ่บอยู่ ขมอำลำเลย อืม ยามมื้อเช้า ยัง ประมาณจักเจ็ดโมงครับ มื้อเช้านี้มันเป็นครึมๆมากแดดออกซ้ำมาเนี่ย ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง <laughs> บ่ตัดเอาทุกช็อตเลยนะครับเอ้าขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับบรรยากาศมื้อนี้หัวลมอวยแห้งนะครับก็คือมันหนาว อ่ามันเย็นแห้งนะครับ ว่าสิกินจุก็เลยว่าซดร้อนๆก่อนนะครับเอามาฝากพี่ตอนน้องทั้ง อ่า Facebook แฟนเพจนะครับแล้วก็ทั้งช่อง YouTube นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวทุกคลิปเรื่อยมานะครับฝากพี่น้องคือเก่านะครับคลิปนี้มักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ